ผมเนติพงษ์ไร่สามประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์หัตถกรรมลูกปัดมโนราบ้านขาว สำหรับความเป็นมาของวิสาหกิจชุมชนของเรานะครับ ก็อย่างแรกเลยคือผมกลับมาบ้านนะครับ มาตั้งใจอยากจะมาทำงานหัตถกรรมเกี่ยวกับลูกปัดมโนรา คือความตั้งใจของเราอยากจะ เพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยเป็นที่มาของการนำเอาช่างที่ทำชุดมโนราอยู่แล้วเนี่ยครับมารวมตัวกันก็คือ อยากจะจดเป็นวิสาหกิจชุมชน เพื่อที่จะให้รัฐบาลหรือว่าองค์กรที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับสามารถสนับสนุนเราได้ง่ายขึ้น ตัวนี้ครับวิสาหกิจชุมชนมันเป็นตัวที่บ่งบอกได้ว่างานของเรามันเป็นงานชุมชนจริงๆ ร่วมกันทำ ของคนของชาวบ้านทุกๆคนนี้ครับความเป็นวิสาหกิจชุมชน การทำงานร่วมกันนี้ครับมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าทำให้ เห็นถึงความสามัคคีเห็นถึงความ ผลประโยชน์ที่ได้ร่วมกันไม่ได้แบบให้เราแบบมีรายได้หรือรวยเพียงแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นที่มาของการสร้างเป็นวิสาหกิจชุมชน ก็การก่อตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมันได้ดำเนินการมาประมาณ 4 ปีแล้วครับ ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในวิสาหกิจชุมชนของเรานะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ประเภทแรกเนี่ยเป็นของแต่งบ้าน ก็จะเป็นเรื่องของโคมไฟ แผ่นรองจาน แจกันประเภทนี้ครับ ประเภทที่ 2 ก็จะเป็นเครื่องประดับเครื่องใช้สตรี ผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็จะมีกระเป๋าสร้อยข้อมือสร้อยคอ หรือต่างหู ก็จะเป็นสินค้าที่ค่อนข้างที่จะขายดีหน่อย ราคาส่วนใหญ่แล้วทั้งสองประเภทเนี่ยก็จะอยู่ที่ 50 บาทจนถึงหลัก แสนบาทเลย หลักแสนเนี่ยก็จะเป็นของแต่งบ้านที่เป็นโปรเจกต์ตกแต่งอาคารตกแต่งโรงแรมเนี่ยครับก็จะเป็นราคาที่เรียกว่าเป็นราคาค่อนข้างที่จะสูงหน่อย คนที่ใช้เราจะใช้คนในชุมชนเนี่ยครับถึงประมาณ 200 คนในการทำงานประเภทนี้นะครับ สำหรับการตลาดของวิสาหกิจชุมชนของเรานะครับ ก็จะมีการขายออนไลน์ในเพจ Facebook ชื่อว่าเนติพงศ์ลูกปัดมโนราตามแฟร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานพวกงานคราฟต์หรือว่างานบ้านไร่สวนอะไรเงี้ยครับเราก็จะมีการนำเอาสินค้าเนี่ยครับออกไปจำหน่ายให้กับผู้บริโภคหรือว่าผู้ที่สนใจตามงานแฟร์ สินค้าส่วนใหญ่ของเราเนี่ยก็จะมีการโปรโมทหรือการขายอยู่ที่กรุงเทพมหานครก็คือลูกค้าของเราจะเป็นลูกค้าที่เป็น คนวัยทำงานสังคมเมืองเนี่ยครับ สำหรับแผนการในอนาคตของเรานะครับ เรื่องของการตลาดเนี่ยเราก็จะ เปิดหน้าร้านที่อยู่ในชุมชนของเราเพื่อการเข้าถึงของคนที่จะเข้ามาเลือกซื้อเลือกใช้สินค้าของเราก็สามารถเข้าได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มีการ ส่งสินค้าของเราเนี่ยไปยังห้างสรรพสินค้าต่างๆ เพื่อเป็นตัวแทนจำหน่ายให้เรานะครับ เพื่อเพิ่ม ทางเลือกในการซื้อให้กับการเข้าถึงในการเข้าถึงสินค้าของเราได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการสร้างการตลาดในโลกของเรื่องของโลกออนไลน์เงี้ยครับก็จะทำในวิธีการในการ present งานเป็นวิดีโอเป็นเรื่องของรูปภาพที่สามารถทุกคนลูกค้านะครับสามารถสัมผัสและเห็นถึงสินค้าของเราได้ง่าย แล้วก็เห็นถึงความสวยงามของมันนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการ วางแผนเรื่องของการตลาด แล้วก็เรื่องของการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะครับ เรามองว่าณปัจจุบันเนี่ยครับการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องของ สิ่งที่น่าสนใจมาก เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยก็คือเราอยากจะทำให้ ตรงวิสาหกิจของชุมชนของเราเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งที่ทุกคนสามารถ